สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าก็กลับมาพบกับ Hunny Mg ใน Honey Lifestyle กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะนี่ก็จะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับ เนื้อหาสาระความรู้ต่างๆเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับช่วงนี้นะคะที่เรือยังไม่ได้เริ่มทำการ operation ก็จะมีข้อมูลข่าวสารอะไร อื่นๆมากมายมาฝากกับลูกเรือกันนะคะค่ะก็เป็นลำที่อันนี้อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะ เริ่มอันดับแรกเลย เนื่องจากว่า เรือยังไม่ได้ทำการ operation ลูกเรือหลายๆท่านนะคะ ก็จะไม่ได้มีextra income ก็จะมีเพียงแค่รายได้อย่างเดียวก็คือเงินเดือนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทางบริษัทก็ใจดีนะคะ ก็จะให้นี่เลย นี่นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย อันนี้ก็จะเป็น Wi-Fi นะคะ เป็นฟรีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi 450 นาที เอ๊ะ วินาทีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มันเป็น 450 นะคะ นาที นาทีแหละเนาะ เป็น complimentary นะคะ ก็จะให้มาเป็น 2 voucher voucher ละ 450 นะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะเวลา voucher แรกหมด 450 อันนี้ก็จะล็อก voucher ที่ 2 นะคะ ล็อกอิน voucher ที่ 2 ตามโค้ดที่ทางบริษัทให้มาเลย ก็จะอันนี้จะใช้ได้ครอบคลุมนะคะ ก็จะใช้ทั้งYouTube ดูเน็ตไม่ใช่ Netflix สิ เล่น Wi-Fi คือสามารถเข้าได้หลายแอปอะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเน็ต 24 ชั่วโมงเป็นฟรีเหมือนกันสำหรับช่วงนี้ที่เรายังไม่ทำการ operation ลูกเรือสามารถกดใช้ฟรีได้เลยถ้า expire นะคะ จะใช้ได้ 24 ชั่วโมง แต่นั้นจะจำกัดแค่แอปที่เป็นแอปของอเมริกานะคะ ที่ฮันนี่ลองใช้แล้วเนาะ แต่ถ้าเป็น450 นาทีก็จะใช้ได้ YouTube ดูหนังฟังเพลงจิปาถะมากมายอะค่ะ ส่งอีเมล เปิดอ่านอีเมล Bonafide หรือว่าจะเป็น LOE เช็ค TM Hub Portal อันนี้จะใช้ 450 นะคะ แล้วก็โอนเงิน อันนี้ก็จะใช้ 450 นาทีค่ะ แล้วเป็นอินเทอร์เน็ต 24 ชั่วโมงที่เรากดใช้สำหรับของที่บริษัทฮันนี่นะคะ อันนี้จะใช้ได้แค่แอปที่เป็นแอปของอเมริกา ส่วนใหญ่ก็จะใช้เล่น Instagram Facebook แค่นี้ค่ะ แล้วก็ WhatsApp เพราะว่าแอปอย่างอื่นก็ไม่ได้โหลดนะคะ เพราะมันเต็มโทรศัพท์เต็มแท็บเล็ตไปหมด อันนี้สำหรับในส่วนของ voucher ฟรีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะคะ ในส่วนของ เรือของฮันนี่ การที่เรือยังไม่ operation ก็ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าหลายๆ อย่างก็จะไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเป็นเรือ operation ปกติลูกเรือก็จะต้องซื้ออินเทอร์เน็ตใช้กันนะคะ 24 ชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ 4 USD หรือว่า 5 USD เนี่ยแหละค่ะ ส่วนถ้าเป็น 450 นาทีก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 หรือ 20 ดอลลาร์เนี่ยไม่มั่นใจนะคะ 10 น่าจะเป็น 10 ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าเราสามารถ log in log out เพื่อเก็บเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Haze Questionnaire นะคะ ที่จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจคุณภาพของเรือนะคะ ก็มันเป็นมาตรฐานของทางบริษัทอะค่ะเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเรือลำที่เราทำงานนะคะ เพื่อรักษาระดับคุณภาพของเรือลำนั้นๆ ก็จะมีคำถามมากมายเกี่ยวกับว่า What is the meaning of haze? แล้วก็จะเป็น What do you mean by the time control? ก็คือพวกอาหารต่างๆนะคะ มันก็จะมีเวลาของมัน อาหารร้อนก็จะจำกัดอยู่ที่ เดี๋ยวนะ อันนี้ขอดูก่อน ลืมเหมือนกันนะบางที อาหารที่ออกมาแล้ว ก็จะควบคุมความร้อนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นอาหารเย็น เป็นพวกสลัด เป็นพวก cold cut อย่างนี้ก็จะอยู่ที่ 40 ฟาเรนไฮต์นะคะ ส่วน hot food หรือว่าอาหารร้อน หรืออาหารที่อยู่ในไลน์ร้อนก็จะอยู่ที่ 135 ฟาเรนไฮต์นะคะ plus plus ถ้าต่ำกว่านี้ หรือว่าเกินกว่านี้ คือตัวอาหารก็จะมีปัญหาแล้ว เพราะว่าคุณภาพเขากำหนดมาตามนี้นะคะสำหรับของบริษัทฮันนี่ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าการแยกขยะ Explain what color garbage bin you put what kind of waste <coughs> ก็คือ ถังแดงจะใช้สำหรับการกำจัดอาหารก็คือทิ้งเศษอาหารนั่นเอง ส่วนถังสีน้ำเงินก็เป็นพวกอลูมิเนียมนะคะ ต่างๆ สามารถทิ้งได้ในถังสีน้ำเงิน ส่วนถังขยะถังสีเทาก็จะทิ้งพวกกระดาษ plastic and paper แล้วก็ถังสีเหลืองก็จะทิ้งสำหรับพวกแก้ว <coughs> ส่วนถังสีขาวก็จะเป็น broken china จะเป็นบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ เป็นถ้วยที่เป็นกระเบื้องอะค่ะ สีขาว อย่างเช่นแก้วชากาแฟอะค่ะ อย่างนี้เราจะทิ้งอยู่ในส่วนในถังของ broken china ถังสีขาวนะคะ จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ broken china อ่ะโอเค ก็จะเป็น extinguisher ใน galley เวลาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นพวก สัญญาณสัญญาณต่างๆ เวลาเขาประกาศอย่างเช่น Bravo Bravo คืออะไร ก็คือเวลามีกรณีคนจมน้ำใช่ไหม ก็จะทางเจ้าหน้าที่จาก Bridge หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Guest Services ไม่มั่นใจนะคะว่าใครเป็นคน announce เขาจะ announce มี signal announce แล้วจะตามด้วยBravo Bravo นี่หมายถึงว่ามีกรณีมีคนตกน้ำนะคะ มีคนจมน้ำเพื่อจะได้ทำการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีเนาะ โอเค ก็จะเป็นพวกคำถามต่างๆ นี่ค่ะ เพื่อให้ลูกเรือได้ศึกษาเรียนรู้เวลามีเจ้าหน้าที่มาตรวจเรือ เวลาเขามีคำถามเราจะได้บอกถูกเนาะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการใช้ chemical ต่างๆ ก็จะมีคำแนะนำในการบอกเนาะ เพราะสำหรับเรือที่มาทำการ Dry Dock หรือถ้าเป็นบ้านเราในส่วนของโรงแรมตามที่อันนี้เคยทำเนาะ ก็จะเป็นปิดเพื่อทำการปรับปรุงนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ Dry Dock ก็คือทำการปรับปรุงเรือ ตกแต่งทาสีใหม่ ซักพรม เปลี่ยนพรม อื่นๆต่างๆอีกมากมายเนาะ เราก็จะทำในช่วงนี้ค่ะ จะบอกว่าถังขาวถังแดง น้ำร้อน สบู่ น้ำเย็น แล้วก็ bleach เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคและสุขอนามัยนะคะ แล้วก็จะมีเอกสารให้คำแนะนำว่าอะไรที่สามารถทำได้ อะไรที่ไม่สามารถทำได้ ในช่วงของการ Dry Dock นะคะ ก็จะมีเอกสารนะคะ การตรวจเช็คว่าในถังที่เราใส่น้ำยาเข้าไปแล้ว แล้วก็น้ำเข้าไปแล้ว ว่ามันยังคงคุณภาพไหม เขาก็จะมีแผ่นสีอย่างเงี้ยนะคะ มาแตะเพื่อเช็คความเข้มข้น ความเจือจางของตัวเคมี แล้วก็น้ำว่ามันเจือจางมากไปไหม ต้องเพิ่มอีกหรือเปล่า ความเข้มข้นของเคมีที่อยู่ในน้ำอะค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการ sanitize เช็ดทำความสะอาดรถวีลแชร์อย่างนี้นะคะ เมื่อเราผสมน้ำแล้วก็น้ำยาเข้าไปในถังแล้ว ก็นำมาเช็ดทำความสะอาด เราก็จะสวมผ้าแมสอย่างนี้ แล้วก็ใส่ glove นะคะ ถุงมือ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้ chemical กัดมือเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น schedule นะคะ schedule ที่ฮันนี่ใช้ทำงานนี่ก็จะทำงานตาม schedule นี้นะคะ เวลาเบรกนี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรหัสของฮันนี่ชื่อนามสกุลตำแหน่ง ที่อยู่ของ เรือลำที่เราอยู่นั่นเอง schedule อันนี้ cruise ต่อ cruise นะคะ ทุก 7 วันก็จะได้ schedule ใหม่ แต่บางที่ก็จะได้ 14 วัน ทุก 14 วัน แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้เรือทำการ Dry Dock เราอยู่ในช่วงการเช็ค inventory ต่างๆ ก็จะมี list มาให้อย่างนี้นะคะฮันนี่ก็ทำหน้าที่เช็ค inventory นะคะ พวกเครื่องมือ cutlery ต่างๆ นี่เป็น wood cutlery พวกแก้วพลาสติก แก้วกระดาษอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ก็หมดแล้วสำหรับในส่วนของเอกสารต่างๆ ในส่วนของ Dry Dock นะคะ แล้วก็มาถึงช่วงที่อันนี้เคยกล่าวไปในคลิปที่แล้วนะคะ ในส่วนของ drill ก็คือการ ฝึกซ้อมสละเรือใหญ่นั่นเองอ่ะ อันนี้ก็จะมี emergency card นะคะ เวลาเขา announce เราก็จะ follow up ก็คือจะตามนี้เลยว่าเรามีหน้าที่อะไร ในนี้ก็จะบอกว่า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ปกติมันจะเป็นสีเขียว แต่ว่าช่วงนี้เขาให้มาเป็นสีขาว แต่เนื้อหาก็เหมือนกันนะคะ รายละเอียดในนี้ นี่เลย คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น Survival Craft Crew Number Station Bill มันจะมีหมายเลขบอกนะคะว่า Survival Craft ของเราอะหมายเลขอะไร Department เรา Department อะไร Position อะไร ชื่อเรานามสกุลเรา เรา sign on คือลงชื่อเข้ามาทำงานเมื่อวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ Lifeboat ที่เท่าไหร่ Duty เราคืออะไร Muster Station อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขา announce มา เวลาเราจะต้องไป drill เราก็จะต้องตามในนี้ เราอยู่ Muster Station C อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เราอยู่ Muster Station C พอเขา announce เราก็ไปที่ ชั้นนั้นๆ แล้วก็ Muster Station C Muster Station C ยกตัวอย่างนะคะ Muster Station C อยู่ที่ชั้น 4 เราไปชั้น 4 เดินไปหา Muster Station C มันจะเป็นสีเขียวแล้วเขียนตัว C นั่นคือเราไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะประกาศว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง เราก็จะมีประกาศมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ลูกเรือได้ follow up ตามนะคะ ก็จะมี รายละเอียดบอกในนี้นะคะว่า emergency telephone bridge 33 or 1000 นี่คือหมายเลขของสะพานไฟนั่นเองนะคะฮันนี่เรียกสะพานไฟเนาะ ก็คือศูนย์บัญชาการควบคุมของเจ้าหน้าที่ที่เป็นพวก officer นะคะ บนเรือ <coughs> ถ้ามีเหตุด่วนเหตุฉุกเฉินอะไรโทรไปหาเขาที่หมายเลข 33 หรือ 1000 1000 นั่นเองค่ะ ส่วน medical emergency ก็คือ 911 special need คือความต้องการพิเศษเร่งด่วนกด 3000 หรือว่า 3000 นั่นเองค่ะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ภายในที่จำเป็นนะคะ ของในส่วนของในเรือที่อันนี้อยู่ ของบริษัทนี้นะคะ อ่ะ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะมาอัดเป็นคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนที่ติดตามฮันนี่อยู่นะคะ เพื่อที่จะอัปเดตว่าตอนนี้ Dry Dock ทำอะไรบ้าง ในเมื่อเรือยังไม่มีแขก ยังไม่มีลูกค้ามา join cruise นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทำความสะอาด แล้วก็เข้า training ก็ปกติอะค่ะ เพียงแค่ว่ายังไม่มีแขก ส่วนใหญ่ก็ทำความสะอาด Special Clean เหมือนเดิมทุกๆวันเสาร์อะค่ะ ก็แต่ถ้าเป็นเรือทำการ operation ปกตินะคะ จะไม่ค่อยมีเวลา เพราะเนื่องจากว่าทุกคนต้องทำงานทุกวัน แต่นี่ดีนะคะที่เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ พอมันมี pandemic อย่างนี้ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ ข้อจะว่าเสียเสมอไปมันก็ไม่ใช่ จะว่าดีเสมอไปมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเรือทำการ operation เราจะไม่ได้มีวันหยุดที่หยุดเต็มวันนะคะ ลูกเรือหลายคนจะทราบดี จะมีหยุดแค่ off breakfast off lunch off แต่จะไม่มีใคร dinner off นะคะ เพราะว่าที่ต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะให้ความสำคัญกับมื้อเย็นกัน ส่วนใหญ่มื้อเย็นทุกคนจะพร้อมหน้าพร้อมตา ทุกคนก็สำหรับลูกเรือก็จะไม่ได้ off ในช่วงของ dinner off ซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็จะมีบางท่านที่กรณีพิเศษหรือว่าอาจจะไม่ได้ off เลยทั้ง cruise ทุกคนได้ off หมดอ่ะก็อาจจะให้เป็นกรณีพิเศษ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเรือไม่ได้ทำการ operation อย่างนี้ ทุกคนก็จะได้ off 24 ชั่วโมงเนาะเพราะว่าเวลามันจะเกินเพื่อเป็นการ save เวลาค่ะ ก็เมืองนอกเขาก็จะมีกฎให้ทุกคนทำงานแต่พอดีนะคะ ไม่ให้ทำงานเวอร์ค่ะ เวลาเวอร์เนาะโอเคสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านไหนนะคะ ที่ติดตามฮันนี่นี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วจะพยายามเนาะจะพยายามมาอัปเดตให้ได้รู้ข่าวสารข้อมูลเรื่อยๆ จากประสบการณ์ของฮันนี่เองนะไม่ได้อิงจากคนอื่นนะคะ เอาจากของฮันนี่เองเพราะว่าเราเห็นจริง ตรงไหนที่เราเจอเราก็จะนำมาบอกมาเล่ากันนะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ